ก่อนหน้านี้มีดราม่าเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ของประเทศไทยที่แพงหูฉี่นะครับล่าสุดเรื่องนี้ครับทางรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็มั่นใจนะครับว่าคนไทยจะได้ชมการแข่งขันกีฬาซีเกมแน่นอนครับ ความคืบหน้ากรณีลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสองที่กัมพูชาครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่ากัมพูชาเรียกเก็บเงินค่าลิขสิทธิ์เป็นครั้งแรกแล้วประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่มีการถูกเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์สูงที่สุดในอาเซียนอยู่ที่ แปดแสน เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับโดยกัมพูชาก็บอกว่าเขาพิจารณาจากมูลค่าทางการตลาดของแต่ละประเทศนั่นเอง จากนั้นครับนายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ครับรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยที่ได้เดินทางไปประชุมที่กัมพูชาก็ได้เปิดเผยนะครับว่าเรื่องข่าวค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมนั้นยังไม่ได้ข้อสรุปยุติในเรื่องของจำนวนเงินนะฮะ ที่มีข่าวว่าเราต้องซื้อลิขสิทธิ์แพงถึง ยี่สิบแปด ล้านบาทเนี่ย การเดินทางมาเจรจาครั้งนี้โอลิมปิกไทยจะเป็นตัวกลางนะในการประสานกับเจ้าภาพกัมพูชาและทางหน่วยงานของไทยที่รับผิดชอบด้านการถ่ายทอดสดนะครับว่าจะสามารถตกลงกันได้ที่จำนวนเงินเท่าไหร่ คือตอนนี้ยังไม่ได้ยืนยัน confirm ที่ ยี่สิบแปด ล้านนะครับ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะมีการประชุมกันในวันที่ ห้า เมษายนนี้ที่คณะคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยแบบซูมนะฮะประชุมกันแบบซูม
อืม
ระหว่างสองฝ่ายเท่านั้นคือไทยกับกัมพูชาไม่มีทางผู้ถือสิทธิ์การถ่ายทอดสดจากมาเลเซียเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งในวันนั้นครับวันที่ ห้า เมษายนจะถือว่าเป็นวันที่ยุติทุกสิ่ง และประเทศไทยจะต้องเสียเงินค่าลิขสิทธิ์เท่าไหร่จะรู้ในวันนั้นก็คือ ห้า เมษายน คุณชัยภักดิ์บอกเพิ่มเติมนะฮะว่าอย่างไรก็ตามส่วนตัวเชื่อว่าคนไทยจะได้ชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้อย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากนี้ครับก็จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยและจะร่วมปรึกษาหารือกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะประชุมสรุปค่าลิขสิทธิ์ในวันที่ ห้า เมษายนนี้เวลา สิบ โมงเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งก็ feedback จากแฟนๆกีฬาชาวไทยหลายคนนะครับไม่ใช่ว่าไม่อยากส่งกำลังใจ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่อยากเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนอยากดูครับทุกคนอยากเชียร์
อืม ใช
แต่ถ้ามันแพงโอเวอร์เกินไปแบบไม่สมเหตุสมผลเนี่ย
่
บางคนเขาก็บอกว่าก็ไม่ต้องก็ได้
เก็บเงินภาษีฉันไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์มากกว่านี้หรือเปล่า
อืม
คือในมุมของนักกีฬาฟังแล้วก็อาจจะหดหูใจ
เนาะ
ใช่
ว่าอุ้ยโหซีเกมกว่าจะไปแข่งครั้งหนึ่งเนี่ยจะไม่มีคนดูเราเลยเหรอ
อืม ค่ะ
จะไม่มีการถ่ายทอดสดเลยเหรอ
อืม
เราเองก็หวังใจว่า
ค่ะ
ท้ายที่สุดเนี่ยจะตกลงเรื่องเงินกันได้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยเก็บไง
<chuckles>
หรือเก็บก็เป็นแค่หลักแสนบาท
คือคือมันไม่ควรจะแพงขนาดนี้อะว่า
ใช่ค่ะ เออเป็นเป็น
อืม
ไปแล้วอะ
ตัวเลขในการแบบเจรจาทำการการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เป็นค่าธรรมเนียม
ใช
เออแต่ว่า
อ่
่
การถ่ายทอดสดอย่างที่บอกไปแล้วอย่างประเทศไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขมันสูงกว่าประเทศอื่นๆด้วย
า มันเวอร์ใช่ไหมฮะที่ผ่านมาหลักแสนบาทที่จ่าย
อืมนะคะ ค่ะ
รอบนี้ก็หลักแสนแปดแสนเหรียญ ยี่สิบแปด ล้านบาท <laughs> หน่วยมันเปลี่ยน
ใช่ใช่นะ ซึ่งอย่างที่บอกไปอ่ะเราก็เข้าใจในมุมของนักกีฬาแหละที่อยากจะได้กำลังใจ
นะ
เราเองคนไทยเองก็อยากจะส่งกำลังใจไปเชียร์นะคะ แต่ว่าเรื่องของตัวเลขเนี่ยยังไงก็ฝากเป็นความหวังให้การเจรจามันราบรื่น
อืม ครับ นะ
นะ